ครับผมสวัสดีครับช่องตาชัยและยายสายนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพา FC ทุกท่านนะครับ เข้าสู่ฤดูดำนานะครับผม ทางบ้านตาชัยและยายสายนะครับผมช่วงนี้กำลังเข้าสู่ฤดูปักดำนะครับผมบางส่วนก็ใช้ระบบแบบหว่านนะครับ แบบสมัยใหม่นะครับผม แต่ทางนี้บางส่วนก็ใช้วิธีแบบดำนานะครับผม ให้การดำนาและก็การหว่าน การดำนามันจะได้ข้าวเยอะกว่าการหว่านนะครับผม แล้วก็ ข้าวแตกกอรวงใหญ่นะครับผม เป็นวิถีชาวบ้านครับผม นะครับผมบางส่วนก็ดำนานะครับผม ดำนาแบบประเพณีอีสานเราครับ แบบดั้งเดิมนะครับผม ความสวยงามของท้องทุ่งนานะครับผมช่วง ฤดูดำนา น้ำก็จะมีเล็กน้อยนะครับ ช่วงนี้ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ สวัสดีครับช่วงนี้นะครับผมเข้าสู่ฤดูปักดำนานะครับผม ตาชัยยายสายครับผมได้ ทำนานะครับผม บนเนื้อที่ไม่เยอะครับผม พอได้มีข้าวกินนะครับผม บรรยากาศโบราณนะครับผมต้อง ตกกล้าดำนานะครับผม เพื่อที่จะ ดำนาในนาข้าวของตัวเองนะครับ บรรยากาศทุ่งนานะครับผมที่ ตาชัยอยู่นะครับผม บางส่วนก็ได้หว่านดำแล้วนะครับผมได้หว่านนะครับผมไม่ได้ดำนะครับผมบางส่วนก็จะ ถอนกล้าดำนานะครับ กำลังถอนกล้านะครับ ตามวิถีอีสานนะครับ ตอนนี้ก็ได้ไถเตรียมดินเพื่อที่จะ ปักดำนะครับผม เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะ ถอนต้นกล้านะครับผมเพื่อจะเอามาปักดำในบริเวณที่เตรียมดินไว้นะครับผมบริเวณ ทุ่งนานะครับผมบ้าน ตาชัยและยายสายครับผม ละแวกใกล้เคียงครับผม การถ่ายทำวิดีโอชุดนี้ทำให้ รู้ว่ายังมีประเพณี ดั้งเดิมของคนอีสานเรานะครับผมในการปักกล้าดำนานะครับผม ไม่ใช้แบบหว่านนะครับผมใช้แบบดำแบบโบราณนะครับผม ตอนนี้พื้นที่เตรียมพร้อมเรียบร้อยครับ พร้อมจะเอากล้ามาดำ เพื่อจะได้ข้าวเยอะนะครับผมรวงใหญ่นะครับ นี่คือบรรยากาศ ในช่วงดำนานะครับผม บางส่วนก็มีการหว่านเรียบร้อยแล้วนะครับผม แต่แปลงใหญ่นี้ก็จะใช้วิธีปักดำนะครับผม ครับธรรมชาติบ้านเรานะครับผมมีอะไรอีกมากมายนะครับทุ่งนาตาชัยอุดมสมบูรณ์นะครับ มีนก บินหากินไส้เดือนนะครับ แล้วก็ปลาที่นั่นนะครับผม บรรยากาศเป็นธรรมชาติครับช่วงนี้เมฆฟ้าฝนครึ้มครับผมเหมาะสำหรับ การปักดำนานะครับผม พื้นที่ได้เตรียมเพื่อที่จะปักดำแล้วนะครับผม ฟังเสียงนกร้องนะครับผมช่วงฤดูปักดำนะครับผมนกลงมากินไส้เดือน ที่ไถนะครับ บรรยากาศเป็นธรรมชาติมากนะครับผมบ้านตาชัยครับผม บริเวณบ้านนะครับ นกก็ออกหากินตามภาษานกนะครับผมตามธรรมชาติที่ยัง คงความอุดมสมบูรณ์อยู่ของพื้นที่นานะครับ วิถีอีสานครับการถอนกล้าดำนานะครับผม ดูครับคนถอนกล้าหัวเราะนะครับผม วิถีชาวบ้านแถวบ้านตาชัยและยายสายครับ ยังคงประเพณีดั้งเดิมนะครับผม ยังยึดถือประเพณีเดิมนะครับผมการถอนกล้าดำนานะครับ เพื่อที่จะเอาลงแปลงใหญ่ที่เตรียมไว้นะครับ
บจากนะบ่เป็นนะผมยานมันนั่นนะ
<laughs> วิถีอีสานครับ
ไปตัวนะ แกก็อันหนังอันนี้ยังปะ แต่เสียกับ
วิธีดำนานะครับผมถอนกล้า เตรียมแปลงดินเรียบร้อยตอนนี้ถอนกล้านะครับ
อันนี้ว่าบ่แต่บ่นั่นขาขาดที่ไหนเนาะพี่
ครับ ถอนกล้าเพื่อจะลงปักดำในนาที่เตรียมไว้นะครับ วิถีอีสานหาดูยากครับผม ลูกๆหลานๆคงลืมประเพณีนี้ไปแล้วนะครับผม วิธีอีสานนะครับผม ได้ไถเตรียมดินไว้นะครับผมจะเอากล้าที่หลกถอนเมื่อกี้นะครับผมจะมาลงในแปลงที่เตรียมไว้เป็นนาเกษตรที่ยังยึดถือ ประเพณีโบราณโบราณเรานะครับผมใช้วิธีดำนาแบบโบราณนะครับ ปริมาณข้าวนาดำและนาหวานนะครับต่างกันมากนะครับผมนาดำก็จะได้เยอะนะครับผม นาหวานก็จะได้ข้าวน้อยนะครับผม นาหวานส่วนใหญ่นะครับผมมันจะมี ข้าว ปนกับ หญ้านะครับผมมันไม่ค่อยได้ผลผลิตเท่าไหร่นะครับผม ขนาดปริมาณน้ำเยอะนะครับยังมีหญ้าเกิดขึ้นท่วมต้นข้าวนะครับผมทำให้ได้ข้าวน้อยนะครับผมไม่เหมือนกับ การดำนานะครับผมการดำนาจะได้ข้าวทุกเม็ดเลยนะครับผม คลิปนี้นะครับผมที่ทำออกมาก็ให้ ดูระหว่างกับไอ้นาหวานนะครับผมแล้วก็นาดำนะครับผมผลผลิตมันจะต่างกันมากนะครับผม นี่คือ เนื้อที่ บริเวณบ้านตาชัยนะครับผม ทำทุกปีครับแต่ได้ปริมาณข้าวน้อยมากนะครับผมไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเพราะเป็นนาหวาน มันจะมีหญ้าที่ขึ้นกับน้ำมาปะปนกับ ต้นข้าวครับทำให้ข้าวเกิด เติบโตได้ไม่เต็มที่นะครับผม ช่วงพัก
มาแล้ว ยัง
ดื่มน้ำดื่มท่านะครับอากาศวันนี้ครึ้มๆร้อนๆนะครับ
ดีเลย
ผมยังจะลงไว้นะครับผมวันนี้ตอนนี้ ยายสายนะครับมาถอนต้นกล้าเพื่อจะเพาะปลูกนะครับในที่ของตัวเองเพิ่มอีกนะครับผมเพราะว่าที่ถอนไว้มันคงยังไม่พอหรอกครับผมมันต้องใช้กล้าเยอะสักหน่อยนะครับผม ครับตอนนี้ยายสายนะครับ ผมกำลังถอนกล้านะครับ ผม เพื่อที่จะปักดำในนาส่วนที่เหลือนะครับผมบริเวณนานะครับ ผมที่ตกกล้าไว้นะครับ ผมเยอะนะครับ ผม เยอะนะครับ ช่วงนี้พอดีกำลัง ถอนต้นกล้าเพื่อที่ปักดำกำลังสวยนะครับ ผมยายสายนะครับ ผม บริเวณที่ข้างเคียงนะครับ ผม ที่ตาชัยว่านะครับทำวิธีการหว่านนะครับ ผมถ้าหว่านนะครับ ผมถ้าน้ำเยอะนะครับ ผมข้าวที่หว่านไปนะครับ จะเกิดบางส่วนนะครับส่วนที่เกิดก็คือบริเวณน้ำท่วมไม่ถึงนะครับ ผมส่วนที่น้ำท่วมนะครับ ผม ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ผมข้าวก็จะไม่เกิดนะครับ ผม มันจะเกิดเฉพาะส่วนที่ ไม่ชุ่มน้ำนะครับ ผมช่วงหว่านข้าวใหม่ๆนะครับ ทำให้ต้องได้กลับมาทำอีกรอบหนึ่งนะครับ ผม ตอนนี้ยายสายครับ ผมถอนกล้าที่ไปถอนมาเมื่อกี้นะครับ เอามาดำต่อนะครับ ผม คงจะไม่เสร็จนะครับ ผมคงจะเป็นอีกวันสองวันนะครับ ผม แต่การถ่ายทำคลิปนี้นะครับ ผมทำให้ดูว่าวิถีอีสานนะครับ ยังคงมีประเพณีดำนานะครับใช้วิธีดำ ก็เยอะนะครับ ผม นาดำนะส่วนมากได้ผลผลิตเยอะนะครับ ผมที่ตาชัยทำกับยายสายทุกวันนี้นะครับทำแค่ไร่เดียวนะครับ ผม พอได้ข้าวปีที่แล้วได้ข้าว35กระสอบนะครับ ผมใช้วิธีดำนะครับ ได้ข้าวเยอะนะครับ ผมกินได้ทั้งปีนะครับ ผมยังเหลือข้าว กับตาชัยและยายสายอยู่กันสองตายายนะครับ ยังกินข้าว35ถุงยังไม่หมดเลยนะครับ ผม ก็พอได้กินนะครับ ผมอยากให้ ชุมชนนะครับ ผมมีโอกาสได้ทำนานะครับ ให้เข้ามา ดูวิธีปักดำนานะครับ แบบโบราณนะครับ ผมว่าได้ข้าวเยอะกว่ากันนะครับ ผมลองดูนะครับ ผม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจบด้วยบรรยากาศที่นาจำนวน1ไร่ของตาชัยนะครับ ผมเพียงเท่านี้นะครับ ผม เพราะช่วงนี้มันตรงจังหวะมันเที่ยงพอดีนะครับ ผมจะได้เข้าไป พักผ่อน ทานอาหารเที่ยงนะครับ ผมก่อนจะมาลงปักดำต่อนะครับ ผมจบคลิปนี้ด้วย ภาพสวยๆของทุ่งนาน้ำเยอะๆนะครับ ผมสวัสดีครับ